สวัสดีค่ะ
สิไปหยังจ้า
ไปเบิ่งน้ำท่วม แต่เราเป็นกาบ่หลุด
โอ้ ไปเบิ่งน้ำท่วม ไป ไปกันเลยจ้า
มีได้มาเด้อแม่
ว่างไหนอ่ะ
ไม่ได้นะ ไปเบิ่งคลิปกัน
อ๋อ ว่างไหน
จอยมาจอย พาน้องไป
ไปจอย
ไปหยัง ร้อนเนี่ย โอ้ย กระโดดลงไปเลย
ปะปะไปเถอะ เอิ้นนะพี่จอย
พี่จอยไป
โอ้ย ปาดคอใส่ได้ล่ะ
เอิ้นนะพี่จอยนำ มาเร็ว พี่น้องสองสี
พาเบาลงไปน้
ำ ไปวะ
แล้วว่าไปได้หาหนูไปน้ำ
เอาไปโลด
เดี๋ยวมึงก็เหี่ยใช่น้ำบอก
มันสิเหี่ยได้จังใด
แล้วว่าเอาลงน้ำบ่
เอาหยังลงน้ำ
เอาขนมลงน้ำ
เอาขนมลงน้ำเตะ เอาลงน้ำมีหยังขนม
แล้วก็แม่ภาพ แล้วก็แม่ภาพตีไปด้วย เปียเปีย
เตะ
ว้าย มันร้อนไปใจน้ำ
ร้อยหยัง มันบักเขียมันงี้สูงนกจอเบิดละ น้อยหนา น้อยหนา
เวียนใจ นอนไทยใจ
ปุ่นไปขอไก่เพิ่นมีแหมต้มจักโตได้ปะ เออ ขอไก่จักโต
เบียร์อยู่หน้าประตูเด้อ
เอาไว้หยังนี่
เอามาของเธอเอา
คือบ่ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
เบียร์อยู่หน้าประตู
ได้ยินบ่ว่าซั่น
ได้ยินบ่
ไป
เอามาอย่างคือว่าให้
ปุ่นกระทิงทอง ย่านตะกระทิงทองหลายปุ่นนาง
เพื่อนคือไม่เพื่อนมันมา
เพื่อนนี่หยัง
เพื่อนคือเพื่อนนี่นะ
โอ้ เพื่อนมันบ่มีเนาะ พญาลันมี บ่มีเพื่อนเนาะ พญาลันมีตัวเดียวเนาะ
เอามันชอบเพื่อน มันชอบคุยนำเพื่อน
โอ้ยเนาะ
ว่ามัน
เฮาย่างพี่ เฮาหวังว่าสิถ่ายเอามันเด้
อีหยัง มันถ่ายหยัง สภาพ แต่ผมเหยียบขี้วัว เห็นบ่ ขี้วัวมาเต็ม
เรื่องหุ่นพญาลันเฮ็ดหยัง
ได้เฮ็ดหยัง นี่
โอ้
ไปเล่นพี่อยู่
น้ำนะจ๊ะ น้ำที่จะไปดูกัน เขาสูบน้ำใส่ข้าว นี่จ้ะ ไปดูกันเลย เด็กๆ กำลังไป นี่ก็คือการที่ว่าฝนบ่ตกเด้อจ้า เฮ็ดให้ข้าวบ่มีน้ำก็ต้องใส่แบบซี้ แต่ละปีซื้อเงินสูบ ซื้อเงินใส่น้ำมันสูบน้ำบ่แม่นน้อยๆ เด้อจ้า ย้อนว่าฝนฟ้าบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลเด้อจ้า เด็กน้อยก็สิบ่มีข้าวกินเด้อจ้า ถ้าบ่สูบน้ำ
รถผู้ใด
รถผู้ใด
มันสิลงคอดิ
ไปย่างไป
โอ้ย ตาบอด เบิ่งหมูแดง หาได้บ่เบิ่งเมืองหมูแดง
จ้ะ ฝนไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาลนะคะ ก็ต้องสูบน้ำใส่ข้าว
หมอไปอยู่ในโคกใจจังได๋ หมอเป็นบ้านี่ไหม หมอเป็นบ้า
บ่รู้เว้าอีหยัง
หมอเป็นบ้า หมอไปอยู่ในโคก
นี่ หลวงพ่อใหญ่สวดมนต์เหรอ
สวดอยู่ไส
พุ่นนี่
เดี๋ยวไปเอง
ไปเบิ่งหยังพุ่น หลวงพ่อใหญ่สวดอยู่เมรุพุ่น
สวดอยู่เมรุอีกแล้ว
เออ
อยากไปไปสวดอยู่เมรุ พ่อของผู้ใดขี่รถมาเด้
น้องผู้ใดขี่รถมาเหรอ
ว่าไปทางพุ่น ทางพุ่นเฮา ทางพุ่น
ไป
โอ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงป่า
ย่างไปเลย
มาเนี่ย
จ้อยย่างอยู่นำก้นแม่ไปข้างหน้า
นี่แหละไอ้บ้า
พ่อของเล่นเด้ เนี่ย
เฮ้ย
มา มา เอาน้องข้ามมานำแม่ ข้ามมา ข้ามมา
โอ้ย
เอาไปข้ามมาได้แล้ว เอาพี่หนูปีนผาสูง
ตามมา ตามมา
อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า พี่อยู่ข้างหลัง นะคะ อยู่ข้างหน้า พี่เจริญอยู่ข้างหน้า นะคะ อยู่
วันนี้เสียงจะดังสักหน่อยนะจ้า นะจ้า เครื่องสูบน้ำนี่จ้า นี่เจอ นี่เจอ เสียงดังมากมากเลย อะไรกำลังทำเครื่องสูบน้ำ เสียงดังมากมากเลย เลาะน้ำในนา เลาะน้ำในนาค่ะ ไปทางนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไปยังพูนเพิ่น มาพี่ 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 ไปยังวะ เอานี่ใส่ปุ๋ยสิวะ เอาเบิ่งแกสูบน้ำ อุ้ยน่ะ เสียงหยังวะ
โอ้ย
โอ้ มื้อนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนี่ ตื่นเต้น ดูนางตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลย นางเห็นน้ำไหล น้ำไหล น้ำไหล น้ำหมุน น้ำหมุนจ้า ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลยนาง นางตื่นเต้นเลยจ้า หัวกะโหลก หัวกะโหลก เห็นบ่ ดอกมันก็ขึ้นคือเก่าเนาะ
มีฟองน้ำเลย
อ๋อ มีหม่องน้ำเลย
มีฟอง
มีฟองสิ เดี๋ยวให้แม่ย่างออกก่อน มา
หนูปิ้งกระโดดเอียงวะ โอ้ย เราอยู่จิตจังใด
แล้วจะเดินไปยังไงหนูอ่ะ จะเดินไปยังไง ไป ไปเดินไป เล่นขี้ตมไม่ได้ค่ะ ไปไหนนั่นน่ะ จะไปไหน ไปฝั่งนี้ไหมเนี่ย ปื๊ด หญ้านี่ เออ ดูข้าว ดูข้าว มีแต่หญ้านะจ๊ะ
เอาลงไปตรงนี้
มานี่ มานี่ ไฮ่นี่คือบ่ทันได้ทั่วปานใด ฮะ ไฮ่นี่บ่ทันใส่แม่นบ่
เอาภาพ
จ้ะ
นี่พี่กินเหนียว อยู่ป่า
ลูกสาว ลูกสาว
มาเนี่ย
พี่จอยมานี่ มานี่ บอกพี่จอยมานี่
มานี่ มานี่ จะไปนี่จานแล้ว
เด็กน้อยพูดไทยนะคะ บอกว่ามานี่ มานี่ จะไปหนีจากแล้ว โอ้ย ทุ่งนาตอนแลงๆ อันนี้น้ำยังทันไอ้นี่เลย น้ำบ่ทันได้เกลี่ยให้
พาเราไปอยากออกดูนา
ออกต้นหาบ่ได้ลูก แม่ถ่ายคลิป หมดหญ้า ในที่สุดน้ำก็เต็มทุ่งนาแล้วนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ก็มาแกงอ่อน มันเริ่มแก่แล้ว แกงแล้วก็กวาดขึ้นไฮ่นา ภาพสิสั่นๆ นี่เด้อจ้า ข้าวนี้มันหลายนะ ไปทำไมฝั่งนู้น มานี่มา
มานี่อะไร
อันนี้ก็จะกลับบ้านนะคะ
ไปทางคุณ
ก็มาสิเนี่ย มาคันเนี้ย ฟังเสียงกบเขียดฮ้อง
ทำไมเราไม่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
พี่จอย พี่จอยให้น้องอยู่ข้างหน้าสิ น้องอยากอยู่อ่ะ สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย